แดกธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวอุลตร้าแมนบุกโลกนี่แดกทางจมูก มึงถ่ายไว้นะแม่งหล่อแม่งเท่ จะอ้วกแล้ว
เห็นคนอื่นทำคลิปรีวิวรถมาเยอะแล้วนี่ขอแนะนำรถตัวเองบ้างครับ เป็นไงรถผมแบบเทคโนโลยีนี่คลิกตรงนี้ใส่รหัสนะไม่งั้นเข้ารถไม่ได้นะโอ้โหเป็นไงโอ้โหเทคโนโลยีเต็มคันรถเฮ้ยต้องปลดล็อกด้วยกุญแจเฮ้ยนี่สแกนลายนิ้วมือเรื่องแบบเฟี้ยวสายไฟอะไรระยงระยางนี่จากนั้นครับผมนี่ติดพวงมาลัยลงไปที่ไม่งั้นขับไม่ได้นะนี่เป็นไงพวงมาลัยหมุนติ้วแล้ว ปัดเบาะสักหน่อยขึ้นมานั่งโอ้โหเฟี้ยวเป็นไงนี่ระบบปิดประตูอัตโนมัติ <laughs> มันอย่างเท่ นี่ใส่หมวกกันน็อกด้วยครับผมนะไม่ขับชนนะชิบหายแน่นอนนะโอ้มีโหสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะเสียบปลั๊กก่อนมีโทรศัพท์บ้านด้วยพอมีอินเทอร์เน็ตโอ้เฟี้ยวแม่ลำโพงนะ นี่ต้องใส่นี่ลงไปด้วยนี่เป็นไงนี่กุญแจต้องมีนะไม่ได้นะไม่งั้นรถขับไม่ไปนะนี่ใส่การ์ดด้วยสแกน <laughs> โอ้โหเฟี้ยวไม่งั้นรถสตาร์ทไม่ติดโอ้เป็นไงแล้วนี่ครับมีน้ำมาโอ้โหทำความสะอาดนะไม่งั้นมองไม่เห็นเลยนะโอ้โหเฟี้ยวนี่กระจกเป็นไงเป็นไงโอ้โหระบบอัตโนมือนะดึงอืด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 ไม่ต้องเปลืองไฟนี่แล้วมีลูกบิด <laughs> เอากระจกลงนี่กระจกมองข้างอย่างเท่เป็นไงเอาละครับวันนี้เพื่อนผมนะสาวมาเจอจากแอปหาคู่ครั้งแรกโอ้โหสวยเนี่ยเพื่อน
โอ้โห
ใช่เลยนะปะฮึ
อย่างแจ่มเลยเขินเลยอ่ะ
โอ้โหสะดิดสะดิ้งกล้วยปิ้งถึงกับสั่น
โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> เขินจังเลยเพื่อนเพิ่งถ่ายอยู่เนี่ยกินข้าวมาหรือยังครับเนี่ย อะกินข้าวยังไม่คุยกับเราเท่าไหร่เลยวะเพื่อน
เอ้ยเธอมาแล้วเธอมาแล้ว
ว่าไงจ้าน้องสาว
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยแม่เอ้ย
ทำไมเพื่อนผมถึงตกใจขนาดนั้นคุณพูดอะไรอะ
ฉันพูดว่ายังไม่หิวค่ะ
เสียงใครวะเฮ้ย
เอาเป็นว่ากูไม่สนแล้วกันนะกูได้หมด <laughs> สวยขนาดนี้ มาซิง ฉันวางจีนสลายตัวทำลายล้าง
เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยผีฆ่ากู
ลงธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวบ้านบึ้ม <laughs> จึกทำคลิปโดดขึ้นรถแบบ TikTok แต่รถไม่ได้แข็งแรงแบบ TikTok
ทำ challenge ดูดเส้น
นักกอล์ฟขั้นเทพตรงไหนก็ต้องตีได้แม้ตรงกองฟาง บันได20หยวนสลายตัวนี่
พระวัดเส้าหลินวิชาตัวเบาของแค่นี้กล้วยกล้วยช่วยกูด้วย
เจ๊ซื้อหลีหน่อยโอ๊ยรถตบหัวกูโดนตบหัวกูโดนทำลายวิ่งแบบใน TikTok แล้วก็สไลด์ฟึบนี่บ๊ายบายค่ะ <laughs> ว้า อยู่ที่นี่ถนนที่จีนก็จามได้คุณผู้ชม ช่วย
อ๋อช่วย
โอ้โหน่าสงสารพี่บังเขาจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องช่วยเขาซะหน่อยแล้ว ผมเฉินห้าวเองครับขอช่วยนะพี่นะ นี่แหละพี่ไปเลยพี่ Let's go พี่ โอ้โหผมนี่เป็นคนดีจริงนะพี่นะ
คนดีจริงไอ้เหี้ยเอ้ย
ว้ายลงแบบนี้ไวกว่าจริงด้วย
เฮียระวังเบาะนะเฮียมันดี
เชื่อก็โง่เลยไฟ สาเหตุที่ไม่อยากให้เมียขับรถกูไปซื้อเองก็ดีอยู่แล้วพุ่งเข้าไปวัฒนธรรมจีนปุ๊บปุ๊บกลับบ้านแค่ให้กูดมยังไม่ได้เดี๋ยวมึงเก็บไปแล้วโอ้โหไอ้ลุงอันไม่ไหวแล้วเปิด
ทรานส์ฟอร์เมอร์จีนแดง เอาละฉันกลับบ้านก่อนนะเอ้ยไม่ได้อยากยกล้อเมียกูอ้วน
เอาละจานร้านเรานะครับจะทำมาแบบนี้ครับผู้ชมซ้อนกันได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะนี่แล้วเก็บง่ายๆเลย อย่างนี้ครับผู้ชมไม่ไงเฟี้ยวป่ะวะ
หมอฝันอยู่หรือเปล่าวะปวดฝันหมออยู่ไหน
ระบบ autopilot มาส่งของคุณแล้วเจสีจอดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมเจสีถึงแล้ว
โอ้โหรถนายสีเหลืองเท่กว่ารถฉันอีกอะเพื่อนรถฉันแค่สีดำอะ
เอาชมแต่คันอื่นน้อยใจน้อยใจแม้จะอุบัติเหตุแต่ก็ทำให้เกิดความรัก <laughs> วายตายแล้วกับข้าวไปขัดคอรถเลี้ยวไม่ได้
โอ้ยกูขี้อยู่
ระบบ autopilot ทำงานกูไม่อยู่บ้านมึงแล้วไอ้เหี้ยเติมแต่น้ำมันกากากูไปแล้วกูน้อยใจกูไปตายดีกว่า
โอ้ยตรงนู้นมีหมาตัวเมียด้วยไปหาน้องเขาดูดีกว่า
มึงแกล้งกูเหรอ
หมามึงนุ่นนี่กูดิฟโชว์หมาไปทีเอ๊ะโอ้
โอ้
ย
ยแอคตั้งนานไอ้โง่ฝนหยุดแล้วลมลงแต่มีลมอยู่ไอ้มันดึงมันดึงมันดึงกู
ขอคารวะใต้เท้าเฮียรถแม่งระบบ autopilot คุณผู้ชมแม่งเลือกว่าตรงนี้แม่งพื้นไม่เท่ากันนะแม่งเทให้ auto เนี่ยเป็นไงโคตรเฟี้ยว
เข้าร้านเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจมาร้านเราไหมคะคารวะค่ะคุณลูกค้า
โอ้โหร้านนี้แม่งบริการดีชิบหาย
เจ๊สีพะโล้ถุงเจ๊มึงขับอย่างนี้เนี่ยก็ป้ายบอกว่าห้ามจอดหน้าร้านเพราะเลยไปจอดในร้านไงโทษทีค่ะมือใหม่หัดขับค่ะโทษทีค่ะมือใหม่หัดขับค่ะโทษทีค่ะมือใหม่หัดขับอ่ะโธ่จอดรถไม่ดูเรื่องเลย
อันนี้ผมถามตรงๆนะประเทศจีนนี่เขาขับกันหรือเขาทำอะไรไม่มีสติเลยหรือไงเดี๋ยวเขา มันลอยๆมันงงๆนะไม่รู้คุณผู้ชมนะโอ้แต่ละคนเอาลงไปดูแล้ว โดนซ้ำโดนแดก
ใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ได้ช่วยกูทีโอเคแจกแตงโมฟรีครับ
คือมันแบบมันจะมีความงงๆมึนๆมันขับรถไม่เป็นมันขาอ่อนแรงมันอะไรสักอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูในแต่ละอย่างเนี่ยผมงงมากเลยเนี่ยแล้วแม่งเยอะจิ๊บหายเลยนะคลิปเนี่ยโอ้โหมาคัดดูนี่มันมีประมาณแบบ50 ถึง 60% นะที่เป็นแนวนี้โอ้โหมันแบบว่ามึนๆงงๆมันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะคือพุ่งแซงประเทศไทยไปไกลเลยโอ้นี่กูเตรียมกำมังมาตีแล้ว
เตียงพังก่อนงงเลยกูประเทศไทยเพิ่งพื้นสุดไปไอ้นี่พื้นสุดทุกวัน อะไรวะเนี่ย ฉันไปพิมพ์หาช่างในเน็ตมาค่ะเขาบอกว่าชั่วโมงละ10 หยวนนี่ฉันก็เลยลองจ้างดูผ่านไป3 นาทีตัวเป็นหมีแพนด้าอะไรเว้ยเอ้ยโอ้โหขาวจ้ว ดูบันไข่แบบกินได้ราคาถูกที่สุดลองดิว่าโอ้ยน่า
คือประเทศจีนเนี่ย <laughs> ไปหมดแล้วบางอย่างดีบางอย่างแม่งก็ส้นตีนไปเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหหมอยเนี่ยซาลาเปาโอ้ยแต่ละอย่างที่เจอนี่คือโอ้โหไข่เน่าแตงโมเน่า แก้วที่บอกทนความร้อนแต่โดนความร้อนแล้วแม่งโหดอย่างงี้หรือซื้อผลไม้มาไม่ตรงปกงี้โอ้ยกูละปวดหัว
เราน่าจะลืมเอาต่อมหมึกออกค่ะคุณลูกค้า เฮ้ยขอโทษด้วยค่ะ
แล้วมึงดูสภาพหน้ากู เอ้าหงอคงไปไหนอะ
ไปหาพระไตรปิฎก let's go
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยตำรวจมาแล้วชิบหายครับผม ทำไมครับผมไม่ได้เมา
เมาบ้าเลยเป็นวอ
อ๋อวออะไรมันที่เป่าไม่เหรอ
วอตำรวจไอ้ง้อมึงลงมาเลย พวกเราน่ะมันเจ๋ง <laughs> พวกเราน่ะมันเท่นี่เป็นไงปีนบ้านยายชมอย
你想干什么？干什么？
<laughs> ยายแกปลูกมะม่วงไว้เยอะ มาขโมยแดกซะหน่อย <laughs> เป็นไงเท่ป่ะมึงถ่ายลงเลยนะพวกกูแบบโคตรกล้าขโมยของคนแก่พวกกูแม่งเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเป็นไงยอมผมนะเอ้ยเริ่มสแมนแตนปฏิกรู ในกลุ่มเนี่ยพวกกูเฟี้ยวสุดแล้วนี่โอ้โหดูไหนซีมะม่วงไหนลูกใหญ่ๆมากอ่ะ ลูกนี้หรือเปล่านะยังเอาแบงค์เอาลูกเลิศๆใหญ่ๆนี่ไปจิ้มมาพริกเกลือ <laughs> พริกเกลือหมาล่า <laughs> นี่ลูกนี้แหละคือเอาไปมึงเอาไปเลยหูยลูกเบลอเลยหูยโอ้มะม่วงจีนเรานี่มันใหญ่จริง ลูกนี้ด้วยแล้วกันนะมันๆเลยดูทรงแล้วนี่มันๆเปรี้ยวๆ <laughs> ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วก็นะคนในโรงเรียนเราต้องมาอวยเราแน่เลยบอกโอ้ยมึงนี่เก่งจริงขโมยโอ้ยมะม่วงคนแก่จริงไหมกิฟซี่
ใช่เลยเพื่อนเอาลูกนั้นต่อไปเพื่อนนะ
ต้องลูกเปรี้ยวๆถึงจะอร่อย ว้ายเวรกรรมตามทันล่ะ
ใครชอบคลิปรวมมิตรหาพี่จีนอย่าลืมเม้นบอกไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าชอบกันละ วันนี้ฮาเกตก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้